ค่ะ มื้อนี้มาตามแนวทางอาจารย์อี๊ด งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้วิ่งสามอย่างเดียว วิ่งสามบนล่างอย่างเดียว จับคู่ให้สามเก้าออกหกสามเต็มเต็ม ถือว่าสุดยอดเข้าของเพิ่นอยู่ งวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นบ่ทันจับคู่ให้เพิ่นให้มาเป็นวิ่งล่างอย่างเดียวงวดนี้ ช่วงกลางๆจั่งสิจับคู่ให้เพิ่นว่า เพิ่นให้วิ่งล่างอย่างเดียวงวดนี้ จะเป็นตัวใดเรามาลองไปติดตามกันได้เลยค่ะ
เอาพอลี่พ่อตามอาจารย์อีทเด้อนะครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับอาจารย์อีทครับ
จ้า
อ่าเรียบร้อยแล้วครับผมวางแล้วครับกสิมาตาม
เอาวางวางวางหมอรวยหมอรวยถูกไหม
โอ้พ่อรวยเถือกหาหกครับ
เอออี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 ก็ถูกเออกับอะไรอ่ะลูกแม่เก๋อ่ะ
โอ้ครับผมก็ถูกกับลูกไม่เกียแหละ
เออถูกยี่สิบบาท
<laughs>
เออแล้วก็ไอ้นั่นน่ะข้างล่างข้างล่างหกสามอ่ะ
อ๋อก็
แล้วพูดถึงว่าถ้าเราถ้าเราปล่อยไปเลยเนี่ยกลัวคนมันจะลืมอ่ะหมอหลวย
ครับผม
เรากลัวแบบเดี๋ยวคนดูแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาลืมแล้วแล้วแล้วมันเพิ่งออกวันแรกเนาะเพราะยังไม่มีใครดูเท่าไหร่มั้ง
โอ้ ครับไม่เป็นไรครับปล่อยเลยก็ได้ครับเดี๋ยวหมอรวยซ้ำอีกรอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอคือทำทำทำเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้ฟันว่าให้มันเหลือตัวเดียวไงแต่ทำเสร็จแล้ว
ครับ โอ้ ครับครับ
แต่ตอนตอนเนี้ยมันได้สองตัวเลยยังยังไม่ได้ฟันว่าเหลือตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนงวดที่แล้วอ่ะ
อืม อ๋อยังไม่เหมือนว่ายังไม่ได้ตัดว่า
ตอนเนี้ยตอนตอนเนี้ยคือมันได้สี่กับห้าแล้วแต่เรายังไม่ได้ฟันว่าจะเอาตัวไหนเอาแค่ตัวเดียวเดี๋ยวถ้าเอาสองตัวเดี๋ยวกลัวคนเขาจะว่าเอาหรือยังไง
โอ้ อ๋อตัว
เอายังไงเอายังไงดี
เอาสี่ห้าไป
แต่แต่แต่รอบนี้คือคือเป็นเลขล่างนะ
ครับเอาสี่ห้าไปก่อนก็ได้ครับเพราะเพราะว่าเราต้องการให้ เอฟ ซี รู้ว่าอาจารย์เอสนี่เลขวิ่งเข้าดีหรือแนวทางนี่ดีนะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่เราไม่เกินให้เขารู้ก่อน
ค่ะ
เอฟ ซี ก็จะไม่ไม่ต้องหูต้องตานะครับ
อ๋อ
อ่า
คือคือพูดง่ายๆคือคือจะเป็นสองคลิปอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับคลิปแรกก็คือปล่อยปล่อยมาคู่หนึ่งก่อน
อ๋อ แต่แต่ตอนนี้ที่ที่ทำอ่ะคือมันมันมันได้สูตรล่างนะ
ครับ ครับผมได้ครับ
อ่าได้สี่กับห้า
โอ้สี่กับห้านะครับ
แต่เรายังไม่ได้จับคู่หรือยังจะหาจับคู่ยังยังยังหาตัวตัวยังซื้ออาหารยังไม่ได้ซื้อมาเลยไง้
โอ ยังไม่ได้นะครับเนาะให้วิ่งมาก่อนนะครับเนาะ
เออก็ เอาวิ่งไปก่อนเอาเลขล่างนะ
ครับผม
อ่าเอาสี่กับห้าบอกว่าเดี๋ยวกลางๆเดี๋ยวถ้ายังไงแล้ว
อืม จับคู่ให้นะครับเนาะ
ถึงค่อยอีกคลิปหนึ่ง
ครับ
จะแล้วแล้วจะลงวันไหนอะหมอหลวย
ก็คงจะเป็นพรุ่งนี้แหละครับ
อ๋อเอาเลยเหรอ แต่เวลาเราเวลาเราสรุปเออว่ามีใครถูกบ้างเดี๋ยวก็มีคนดูเนาะ
ครับครับเพราะว่าอาจารย์ยิดให้มาวิ่งสามตัวเดียวแล้วก็ให้สามเก้าใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็สามสาม
แล้วก็สามสามนะครับก็ถือว่า
ใช่แต่
ไม่ได้กลับหัวอย่างเดียวนะครับเนาะ
อ่าไม่ได้กลับหัววันนั้นลืมไปไม่ได้ไม่ได้บอกกลับหัว
ครับผม
มีมีคนเข้าเยอะไหม
ก็ วันนี้ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ อืมเพราะว่าส่วนใหญ่สามส่วนใหญ่เป็นเก้าสามเหมือนกันแหละครับไม่ค่อยได้กลับ
อ๋อ อ่า เออใช่ใช่ไม่ได้กลับหัว
ครับเยอะเลยล่ะเก้าสามครับผม
อืมใช่ใช่ลอตเตอรี่แล้วก็ซื้อมาสามเก้าเก้าสามไม่ก็ไม่ได้กลับเหมือนกันแต่
เดี๋ยวไม่ได้กลับหัว ครับผม ครับ แต่มีที่เน้นๆเลยคือ
อืม แต่ถ้าพูด แต่แต่พูดถึงว่ามั่นมั่นใจนะคือสามอ่ะล้านเปอร์เซ็นต์เลย
น้องปอนนี่แหละครับ อืมครับ
อืม
แล้วก็อยากได้แบบนี้นะครับแบบอา อาจารย์ที่ให้เลขวิ่งมาแม่นๆ เอฟ ซี ก็จะได้มี
หมอหมอหมอหลวยเชื่อเชื่อไหมช่องน้ำเชียร์น่ะเขาอยากได้มากๆเลย
อืมครับผม
เออช่องน้ำเชียร์น่ะเขาอยากได้
ครับผม ดีเลยครับก็มาแบ่งปันหมารวยด้วยก็ดีใจมากเลยครับผม
เออ ก็ก็เห็นหมอหลวยเป็นคนซื่อๆแล้วเออเวลาเวลาถูกมา
อ่า
หลายๆงวดเนี่ยยังมียังมี เอฟ ซี โอนค่าน้ำชาน้ำร้อนมันก็มันก็ยังโอเคใช่ไหมล่ะ
ครับผมครับ
เออแต่บางบางช่องเขาไม่ไม่ไม่พูดถึงเรื่องพวกนี้เลยไง
อืมครับผม
อืมแต่เราก็จะให้ให้ไปก่อนจนกว่าที่แบบลูกค้าและ
ครับ
เอฟ ซี ติด
ครับ
ติดตามเราตลอดอะไรประมาณนั้นน่ะ
ครับผมอืม
ก็ของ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  เออแม่เขียวน้อยเข้าไหมหวยใหญ่ไม่เข้าเนาะ
ไม่เข้าครับอืมมีมีน้องปอนนะครับเน้นๆเลย
อืม เออน้องฝนเน้นๆหกหกห้า
ครับผม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าพูดถึงว่าถ้าจะลงยังไงก็พรุ่งนี้หมอหมอหลวยจะลงลงพรุ่งนี้เลยใช่ไหม
ครับผมลงทุนพรุ่งนี้ให้ครับ
อ่าบอกอ่ะสี่ห้านี้ข้างล่างนะ
เดี๋ยวข่อยกันเลยครับนี่เออนะครับ
เออจดจดไว้ก่อนหมอหลวยจดไว้ก่อนว่าเน้นล่างนะเน้นล่าง
อ่าจดแล้วครับผม ครับอ๋อเน้นล่าง
เดี๋ยวประมาณกลางกลางงวดเดี๋ยวจะฟันให้ตัวเดียว
ครับผม
แล้วก็จะจับคู่ให้ด้วย
อาจารย์อีท อาจารย์อีทให้มาวิ่งล่างก่อนนะครับสี่กับห้าเนาะ
ค่ะค่ะ
เน้นล่างนะครับเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวกลางๆเดี๋ยวจะจับคู่ให้แล้วก็จะลดให้นะครับเนาะ ว่าจะเน้นตัวไหน
ก็จะ อ่าก็จะฟันให้เหลือตัวเดียว
ครับผมนะครับ
อ่าแต่ตอนนี้ยังยังยังไม่ได้ ยังไม่ได้ซื้อหนังสืออะไรมาเลยไง
ครับผมอันนี้ต้อง
เอาให้มันชัวร์ๆเวลาเราเราออกคลิปทีนึงถ้าถูกคนก็จะได้ติดตามเราเดี๋ยวถ้าผิดบ่อยๆเขาก็ไม่ดูเราไง
ครับผม ครับผมอันนี้คือเปิดตัวก่อนนะครับเปิดตัวทางทางช่องก่อนนะครับ
ได้ได้
ว่าว่าเป็นครั้งแรกที่ให้
ค่ะ
วิ่งสามมาตัวเดียวแล้วก็ให้สามเก้าแล้วก็สามสามถือว่า
อ่า
เลขวิ่งเข้าแล้วก็ใกล้เคียงนะครับเนาะ
ค่ะ
อืม
อย่างนี้บางคนถ้าพูดถึงบางคนเขาบางคนเขาซื้อเขาก็จะซื้อหกสามด้วยไง
ใช่ครับอืม
อืมก็หมอรวยก็โปรโมทอีกแล้วกันแต่
ครับครับ
แต่ถ้าพูดถึงสูตรล่างเนี่ยมันมันมันจะชัวร์
ครับผม
แต่แต่วันนั้นที่ออกคลิปจะบอกว่าล่างอย่างเดียวก็เลยเอาบนล่างดีกว่าบางทีบางครั้งมันมันเป็นบนล่างไง
ใช่ครับผม
อืม
อืม ครับผมเอานะครับ
ได้ได้แล้วแต่ถ้ายังไงก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะคอยดูคลิปนะ
ครับผมครับขอบคุณมากๆครับอาจารย์
ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงกลางๆแล้วก็ว่าอีกทีหนึ่ง
ครับผมครับอาจารย์
จ้าจ้าสวัสดีจ้า
ครับผม ครับ
ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกๆคน ที่เว้าจบไปว่างหันระหว่างหมอรวยกับ อาจารย์อี๊ดเพิ่งสัมภาษณ์จบไป แม่ตุ๋ยก็สิมาเว้าต่ออีกจักหน่อย โชว์ตัวเลขอีกจักหน่อย แม่ตุ๋ยก็บ่สำบายมาหลายมื้อ เสียงก็บ่ทันปกติ สิมาเว้าเพิ่มเติมอีกจักหน่อย อาจารย์อี๊ดเพิ่นเพิ่นให้วิ่งสาม งวดที่ผ่านมาว่างหัน เลขออกหกสามถือว่าเข้า เพิ่นจับคู่ให้สามเก้าแต่ว่าบ่ได้กลับหัว ก็ถือว่าเข้าเต็มเต็ม อาจารย์อี๊ด ถือว่าสุดยอด งวดนี้ งวดนี้เพิ่น เพิ่นให้มาแต่ว่าเพิ่นบ่ได้จับคู่เพิ่นว่า เพิ่นบ่ทันจับคู่ให้ เพิ่นให้มา เป็น วิ่งล่างอย่างเดียวงวดนี้แต่ว่ากลางๆกัน ช่วงกลางๆกันเพิ่นถึงสิจับคู่ให้เพิ่นว่า เพิ่นให้มาก่อนแบบด่วนๆก่อนเพิ่นว่าเพิ่นบ่ทัน จับคู่ให้ เพิ่นให้วิ่งล่าง อย่างเดียวงวดนี้ เดี๋ยวช่วงกลางๆก่อนเพิ่นว่าเพิ่นจั่งสิให้มาใหม่ อันนี้ให้มาก่อนแบบด่วนๆก่อนเพิ่นบ่ทันพร้อมปานใดเพิ่นว่า เลขเพิ่นก็บ่หลายตัวเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้ วิ่งสามตัวเดียว จับคู่ให้ก็สามเก้า เลขออกหก หกสาม ก็ถือว่าเข้าค่ะ เพราะว่าบ่ได้กลับหัวให้เพิ่นซื่อๆให้เข้า สามเก้าออกหกสาม วิ่งสามตัวเดียวงวดว่าหั้น งวดนี้เพิ่นให้วิ่งล่างอย่างเดียว บ่ทันจับคู่ให้เพิ่นว่า บ่ทันจับคู่มาให้ ให้มาเป็น วิ่งล่างก่อนเพิ่นว่า กลางๆก่อนเพิ่นจั่งสิให้มาใหม่จั่งนั่นอีก บ่สำบายมาหลายมื้อค่ะ นอนกินข้าวต้มแล้วจ้ะ เป็น สี่ห้ามื้อแล้ว หมอรวยก็บ่มีหมู่ไปถ่ายคลิป แล่นตำหน้าตำหลัง ถ่ายแล้วมันก็อัดเสียงมาให้ พอได้ลงคลิปจักหน่อย พอบ่เสียงานว่าซั่น ถ่ายมาได้ก็มา อัดเสียงให้ลง ไปก่อน ซ้ำอันนั้น ซ้ำหายไข้เพิ่นว่า พอได้ลงไปก่อน พอบ่เสียงาน มื้อนี้เพิ่นก็ไปหาถ่ายผู้เดียวเพิ่น ถ่ายเลาะอ้อมแอ้มนี่ล่ะ เพิ่นก็บ่มีหมู่เพิ่นก็บ่ ทันไปไกลดอก เพราะว่าเลขก็เพิ่งออกใหม่ใหม่ ช่วงนี้บ่บ่ทันมีผู้ใดฝันอิหยัง เลขออกใหม่มันก็หายาก เพิ่นว่าเพิ่นไปถ่ายแล้วมันสิอัดมาให้เพิ่นว่า เพิ่นไปผู้เดียวเพิ่น เดินสายเดี่ยวเพิ่นก็ ค่อยมีหมู่เดะ ก็มาเฝ้าอยู่นี่ล่ะมื้อใดก็ได้ ว่าแต่เมียเบิ่งสวยๆน่ะ ว่าเดี๋ยวหายไข้คักคักก่อนจั่งสิได้ไปนำ เพราะว่าอาจารย์อี๊ดงวดนี้เพิ่นก็ให้วิ่งล่าง อย่างเดียวก่อน เพิ่นบ่ทันจับคู่ให้ เพิ่นให้วิ่งล่าง สี่กับห้า บ่ทันจับคู่ให้จ้ะ ให้วิ่งล่างอย่างเดียวก่อน สี่กับห้าค่ะ ให้วิ่งสี่กับห้าก่อนค่ะ เด้อจ้ะ เลขอาจารย์อี๊ด วิ่งล่างอย่างเดียว สี่กับห้า เป็นรัฐบาลไทย ค่ะมีแค่นี้ค่ะ ค่ะมีมีแค่นี้ค่ะเลขอาจารย์อี๊ด วิ่งล่างอย่างเดียวสี่กับห้ารัฐบาลไทย งวดสิมานี่ก็ให้ เลขอาจารย์อี๊ดให้ เอฟ ซี โชคดีนะคะ อาจารย์อี๊ดวิ่งล่างอย่างเดียวค่ะ